สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้สำหรับ EP ที่ 11 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวไม้แอชนะครับ ช่างทุกท่านก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้ว วันนี้เราจะพาไปดูแอชเส้นและแอชภูเขานะครับ ว่านี่เรามาวางเทียบให้ดูคู่กันเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันแรกเลยนะครับ โทนสีของไม้แอชเนี่ยก็จะเป็นออกแนวโทนสีเหลืองนะครับ ส่วนตัวที่เป็นลายก็จะมี 2 ลักษณะลายจะเป็นลายเส้นนะครับ ก็จะสังเกตดูว่าจะเป็นแนวเส้นตรงตามนี้นะครับ อีกในส่วนหนึ่งที่เป็น ลายภูเขานะครับ ก็จะเป็นช่อภูเขาที่เห็นนะครับ พวกนี้เป็นลายธรรมชาติเลย แต่ละแผ่นลายจะไม่ได้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับ ทีนี้ช่างก็อยากจะดูว่ามันมีกี่ช่อกี่ลายอะไรก็ดูจากตัวอย่างนี้ได้ แต่ว่าในแผ่นอื่นๆ ก็อาจจะมีลายหรือช่อไม่เท่ากันนะครับจำนวนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ส่วน ไม้พวกนี้นำไปใช้งานนะครับ ก็จะเป็นงานที่ทั้งงานเฟอร์ งาน built-in ที่ต้องการเน้นโชว์ลายนะครับ ซึ่งส่วนมากจะเอาไปทำสีนะครับ แล้วก็ต้องการโชว์ลายของตัวช่อตัวลายเส้นตามที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ EP ถัดไปเราจะพาไปดูอะไร เดี๋ยวติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ